สุขีมั่นเสมอมั่นเคียแก่ ทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานของกำนัน สุขีมั่นเสมอมั่นเครือเก่า ทั้งลูกหลานผู้เฒ่าลุงป้ากันสู่คน สุขีมั่นเสมอมั่นเครือใหม่ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์นะครับที่จะไปขึ้นโบสถ์นะครับเพื่อจะออกอัฐานนะครับ พระที่อาสาสมัครก็ดีนะครับฟังให้ดีนะครับ ตั้งใจฟังแล้วจะได้เข้าใจนะครับว่าจะได้ไปโบสถ์ไหนนะครับ รายชื่อพระอาจารย์จำที่ นั่งอันดับ วัดใต้นะครับ วัดใต้นะครับมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับตั้งใจฟังนะครับบิณฑบาตไปด้วยตักอาหารไปด้วยฟังไปด้วยนะครับ 1พระอาจารย์ไพวันอนุตตโรนะครับองค์สวด 2พระอาจารย์จิรวัฒน์จันทธโมนะครับองค์สวด ต่อไป องค์นั่งลำดับนะครับ พระอาจารย์ ชัยปัญญาธรรมโชโต พระอาจารย์ทองยุทธจิระณธรรมโม พระอาจารย์สุกิจกตคุโนพระอาจารย์อภิเชษฐ์อภิวโรพระอาจารย์สำราญสุเมโทพระอาจารย์อดุลอนุตตโรพระอาจารย์เกียรติศักดิ์เขมา พิรโตพระอาจารย์วิมานอุปัสโมพระอาจารย์เฉลิมพรสุทันโตพระอาจารย์นันทวัฒน์ จิตตปัญโยพระอาจารย์ธนวิน นริสโรพระอาจารย์บุญชู ธรรมทีโปพระอาจารย์วิจิตรกตบุญโยพระอาจารย์ยอนวิติโกพระอาจารย์ทานตะวันชยธรรมโมพระอาจารย์ระทมเตชวโรหลวงปู่เพชร วิสุทธสีโล พระอาจารย์ รัชชาวุฒโธพระอาจารย์เฉลิมชัยประภากโร หลวงปู่ละไมธรรมานันโท พระอาจารย์สุภชัยสุภจิตโจพระอาจารย์ศักดาศิวโร อันนี้รายชื่อพระนั่งลำดับนะครับที่วัดใต้นะครับ หมายเลขที่จะต้องขึ้นโบสถ์วัดใต้นะครับหมายเลข11ถึงหมายเลข50นะครับ หมายเลข11ถึงหมายเลข50นะครับ ขึ้นโบสถ์วัดใต้นะครับออกอาคารที่โบสถ์วัดใต้ ต่อไปเป็นวัดกลางนะครับนะพระคุณเจ้ารายชื่อดังต่อไปนี้นะครับที่จะไป โบสถ์วัดกลางนะครับหนึ่งพระอาจารย์เอกมัย ขออภัยนะครับพระอาจารย์เอกชัย ธนูรัม พระอาจารย์เพียร พงพิละ พระอาจารย์ถาวรศรีอ่อน พระอาจารย์อำนาจบัวใหญ่ พระอาจารย์เกียรติศักดิ์ บุตรสาน้อยพระอาจารย์สันติวารีรัมพระอาจารย์พิทักษ์จินประโคน พระอาจารย์รุ่งโรจน์นินนนท์ พระอาจารย์วีรชิตหลักธรรมพระอาจารย์สอนชัยแหวนเงินพระอาจารย์ยงยุทธตรีผ่อง พระอาจารย์ลำพูนปัญญาสูงพระอาจารย์เฉลิม หานชนะพระอาจารย์กฤษดาตั้งชารีพระอาจารย์ปรีชา ดาศรี พระอาจารย์วัชรพลจิระสุโธพระอาจารย์สมภารกันตสีโลพระอาจารย์ขจรกตปุญโญพระอาจารย์สุชาติ ปุญโญ เป็นรายชื่อที่ไปโบสถ์วัดกลางนะครับ ใบสุทธินะครับที่ใบสุทธิหรือว่าจะเป็นบัตรประชาชนนะครับ ก็ไปรับที่โบสถ์นะครับไปรับที่โบสถ์แล้วก็จะมีพระเจ้าหน้าที่ท่านจัดให้ตามลำดับนะครับ เราจะไม่
คณะสงฆ์เหลือหน่อยละครับทุกคนก็นี่ก็มีญาติโยมเด้อคณะสงฆ์เพิ่น
ออกก่อนที่พระเจ้าหน้าที่ท่านจัดลำดับนะครับ เมื่อ
ไก่จะหมดแล้วละเหลืออยู่บ่กี่รูปเองตอนนี้ก็ญาติโยมเพิ่นก็ทยอยตามหลังมาเนาะ
ถึงลำดับของท่านท่านก็จะให้นะครับท่านก็จะให้ใบสุทธิหรือว่าบัตรประชาชน
ญาติโยมก็เริ่มเข้ามาต่อละ
ที่เราได้มา
ว่าข้าวสารอาหารแห้งกับข้าวกับปลาเหลือหลายแห้งญาติโยมก็
รับเป็นอาสาสมัครนะครับถึงจะออกจากโบสถ์ได้นะครับ
กินต่อเนาะ
หมายเลขที่จะต้องไปขึ้นโบสถ์วัดกลางนะครับหมายเลข 51ถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับ
ของมันกินได้เนาะ เฮ็ดมานี่ล่ะเอาไว้มันก็เสียถิ่มซื่อต่อไปก็เป็นญาติโยมทุกคน
หมายเลข 51ถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับไปขึ้นโบสถ์วัดกลางนะครับ
คณะสงฆ์เพิ่นก็ ใกล้จะหมดแล้วละ
ฉะนั้นก็ไปให้ถูกโบสถ์นะครับ
เหลือ 4-5 รูป บ่ครับทุกคน
ถ้าไปไม่ถูกก็จะ ท่านก็จะไม่สวดให้นะครับ
บ่
ตามอันดับหมายเลขที่แจ้งไปแล้วนะครับตามนั้นนะครับ ได้ยินเสียงสัญญาณก็นิมนต์เลยนะครับท่านใดที่ฉันภัตตาหารล้างบาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับก็จะให้เสียงสัญญาณอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นิมนต์ฉันตามอัธยาศัยนะครับ
เอานะปิดผ้ามานไปเลย ว่าทุกคน เหลือเยอะแยะเลย
ขอประชาสัมพันธ์งานปฏิบัติธรรม ที่วัดดงหลวงธรรม
นี่ละเต็มเลย
อำเภอราศีสไลย
จันมือนี้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ
ท่านพระอาจารย์สัง ที่วัดดงหลวงธรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวัน